สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Re;Universe กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น Event Story หอคอยมารซารุอินนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RSS Channel นะครับ ครับ เราก็จะมาเริ่มตอนที่1นะครับของหอคอยซารุอินกันนะครับ ตอนที่1 เกฟแห่งเทพมาร ธรรมราชาเหรอ ต้องหาความสิ้นหวังที่เหมาะสมมาเป็นของขวัญเพื่อเหยียบย่ำความหวังของพวกมันให้แบนแต๊ดแต่ แล้วทำอย่างไรล่ะ ใส่พลังชั่วร้ายให้กองกำลังสัตว์ประหลาดเหมือนกับที่ธรรมราชามอบพลังแห่งชีวิตให้กับผู้คนไงล่ะ เทพมารต่างมิติ เทพแห่งการทำลายล้างและความชิงชัง ไปเคาะประตูที่จองจำเขาเอาไว้กันเถอะ แก มาจากไหน เจ้าเป็นใคร ข้าวาย ลูกน้องของท่านซารุอิน ถ้าเจ้าต้องการพลังของท่านซารุอิน ข้าจะร่วมมือด้วย เกรฟเทพมารหรือว่าจะใช่เกฟของซารุอินกันแน่นะ สันนิษฐานจากคำบอกของนักรบเกฟที่หนีออกมาจากเกฟมารมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าจุดประสงค์คือการล้มแผนของจักรวรรดิที่กำลังเคลื่อนทัพไปยังเกฟมารเพื่อยับยั้งการปลดปล่อยซารุอินนั่นแหละ ก่อนที่พวกมันจะชักนำเทพแห่งการทำลายล้างและความชิงชังเข้ามา ต้องจัดการต้นเหตุแห่งความชั่วร้ายของจักรวรรดิเจ้าลูกหวิดเสียก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้พลังของท่านมินซาที่เคยผนึกซารุอินมาก่อนมาช่วยด้วยค่ะ ตัวข้าที่อยู่ตรงนี้ยังไม่ใช่มินซาที่เป็นผู้กล้า และยังไม่ได้ไปปราบซารุอิน สิ่งที่มีอยู่ในใจตอนนี้คือใจปฏิญาณในฐานะอัศวิน จิตใจเอื้อเฟื้อต่อผู้อ่อนแอ ใจเคารพต่อชีวิต และใจที่แน่วแน่กับการเตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับซารุอินเท่านั้น หรือถ้ายังไง ข้าจะเป็นพลังให้ ขอข้าไปด้วยคน ไม่เอาแล้วนะ ถ้าจะถูกทิ้งเอาไว้นี้เป็นครั้งที่สองเนี่ย มินซา ข้าไม่เอาโล่ให้เจ้า แต่ข้าจะเป็นโล่ของเจ้า ขอเดิมพันด้วยชีวิต ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ข้าไม่ได้กำลังจะไปสู้กับซาลูอิน แต่ก็เผื่อเอาไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาที่ซาลูอินถูกปลดปล่อยลงมาบนโลกใบนี้ ข้าก็ต้องขอพึ่งพลังของพวกเจ้า ไปด้วยกันกับข้า ท่านมินซา ขอบพระคุณครับที่รับทำเรื่องนี้ แต่การย้ายบรรกาศก็ใกล้เข้ามาด้วย ข้าจึงไม่สามารถแบ่งคนให้เพียงพอได้ หากมีคนไหนที่ท่านต้องการให้ไปด้วยนอกจากสองท่านนั้น ช่วยบอกข้าที มีคนหนึ่งที่ข้าอยากให้ร่วมเดินทางไปด้วย เกฟเทพมารตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งหญ้าที่ข้ามภูเขาลูกนี้ ทัพของจักรวรรดิที่ล่วงหน้าไปก่อน ไม่แคล้วว่าจะบุกเข้าไปในเกฟก่อนแล้ว รีบไปกันเถอะ ตอน มาสเตอร์3คน ได้รับเรฟแฮนด์ซอส คนที่ปรากฏในเพลิงบรรลัยกัลป์ระยะไกลคือมนุษย์ที่ชื่อมินซาเองหรือ ขยะที่คลายบนพื้นดินได้อาวุธแห่งทวยเทพไปครอบครอง แต่ก็คงจะสร้างรอยแผลให้กับข้าผู้นี้ไม่ได้หรอก แต่ว่ามนุษย์ที่เข้ารับการทดสอบและได้รับรางวัล เอโร ผู้น่ารำคาญ แกกำลังวางแผนอะไรกันอยู่กันแน่ นั่นคือซารูอินเทพมาร ในหัวมีวิชั่นปรากฏ ถึงจะเข้าว่าเป็นภาพในอดีตที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าจริง แต่ก็สัมผัสได้ถึงไอปีศาจที่ถาโถม แรงวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัว จนร่างกายทรุดและขยับเขยื้อนไม่ได้ ข้าจะสามารถทำให้สัตว์ประหลาดพันนั้นทำตามที่สั่งได้จริงๆเหรอ หรือว่าพวกเราจะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ จะไม่มีสัตว์ประหลาดที่ถูกเวทมนต์ของอีโกมาวทำให้จำนนออกมาแน่นอนครับ แม้แต่ซารูอินก็ไม่ยกเว้น มันเองก็ต้องตกอยู่ใต้ท่านลูกวิดอย่างแน่นอนครับ จะเปลี่ยนเทพมารต่างมิติให้กลายเป็นข้ารับใช้ที่เชื่อฟัง และนำมาถวายแด่ฝ่าบาทให้ดู อัลเบิร์ต ข้าได้เห็นวิธีการต่อสู้ของเจ้าระหว่างเดินทางแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังดึงพลังจากมือซ้ายได้ไม่เต็มที่สินะ ในโลกนี้ไม่ค่อยมีอาวุธเฉพาะสำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ ตอนผมเป็นเด็กจึงพยายามเรียนรู้และสร้างความคุ้นเคยกับการใช้ดาบด้วยมือขวาและฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตายมาตลอด งั้นหรือ ข้าว่าการปรับสมดุลในตอนนั้นจะส่งผลกระทบทางที่ไม่ค่อยดีให้กับเจ้าไป หลังจากนั้นผมก็ขัดเกลาฝีมือโดยได้รับการชี้แนะจากท่านพี่ไดอาน่า แต่ก็ไม่สามารถลบข้อด้อยออกได้ ไม่ใช่หรอกนะ สำหรับนักดาบแล้วการถนัดซ้ายมันไม่ใช่ข้อด้อย แต่มันคือความแข็งแกร่งต่างหาก อย่างน้อยข้าเองก็ต้องระแวงคู่ต่อสู้ที่ถืออาวุธด้วยมือซ้าย เพราะข้ายังขาดประสบการณ์สู้กับนักดาบที่ใช้มือซ้าย และยังอ่านการเคลื่อนไหวไม่ได้ด้วย ในใจของเจ้ามันสามารถเปลี่ยนความอ่อนแอให้กลายเป็นความแข็งแกร่งได้ ซึ่งมันต่างกันเพราะนั่นคืออาวุธของเจ้า ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกว่ามีพลังพุ่งพล่านขึ้นมาจนมีความมั่นใจขึ้นเลย เอ๊ะ คำพูดของออยเกนเมื่อกี้เหมือนเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน อ่ะ นึกออกแล้ว นั่นมันคำพูดที่มินซาพูดกับข้าก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหรอ แก ลอกคำพูดมานี่หว่า ลอกคำพูด นี่เห็นข้าเป็นหัวขโมยหรือไง หยุดเลยทั้งสองคน อัลเบิร์ต ถ้าให้ดี แค่ในช่วงภารกิจนี้ก็ได้ ข้าขอรับหน้าที่สอนวิชาดาบให้เจ้าแล้วกัน จริงหรือครับ ได้ท่านมินซามาเป็นอาจารย์ให้เหมือนอยู่ในฝันเลย ถ้าเช่นนั้น ข้าจะสอนวิชาป้องกันกำแพงเหล็กให้ ถ้างั้น ข้าจะสอนเวทมนต์ไฟสุดยอดให้ ชั่วโมงเรียนของข้าไม่มีออมมือให้นะ เตรียมใจไว้ได้เลย สั่งสอนผมด้วยครับ ตอน ดาบราชัน บ้าน่ะ ข้าพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์ที่เหมือนกับขยะอย่างนี้หรือนี่ เอโร ข้าคิดไว้แล้วว่านี่ต้องเป็นกับดักที่เจ้าวางไว้ ถูกจัดการไปแล้ว ถ้างั้นซาลูอินที่ถูกจองจำอยู่ในเกฟแห่งนี้ล่ะ อีกฟากของประตูยอดเกฟมันจะเป็นทางผ่านไปยังโลกแห่งความตายหรือเปล่า ความตายไม่มีกับเทพเจ้า ต่อให้ลงไปอยู่ปรภพก็ไม่ใช่ความตาย และเมื่อสูญเสียพลัง เทพเจ้าก็จะหายหน้าไปจากโลก และหลบซ่อนอยู่ในดินแดนเทพเจ้า ดินแดนเทพของท่านซาลูอิน กล่าวคือดินแดนแห่งการต่อสู้กับบินซาที่น่าชิงชัง และเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด วิชั่นทั้งหมดจะถูกฉายปรากฏออกมา เดินหน้าไปที่ยอดเก็บเสีย ถึงเวลาแห่งการคืนชีพของท่านซาลูอินแล้ว ท่านบินซา เพลงดาบเมื่อสักครู่คือ มันเรียกว่าดาบราชัน เป็นท่าที่แสดงได้เฉพาะเลฟแฮนด์ดาบศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ดาบศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่เจ้าเคยเล่า ผู้หญิงที่ชื่อชิปดูเหมือนว่าจะสอนเพลงดาบแข็งให้กับเจ้า ถ้าเช่นนั้น ข้าอยากถ่ายทอดเพลงดาบอ่อนให้ เพื่อการนั้นก็จำเป็นต้องให้เจ้าได้เห็นท่าเมื่อกี้ด้วย ข้าให้เจ้ายืมดาบเล่มนี้ ไม่นะครับ การทำเช่นนั้นมัน สักวันเทพเอโรจะต้องมอบบททดสอบแห่งนี้ให้เจ้าอย่างแน่นอน และเจ้าจะผ่านไปให้ได้ และได้เลฟแฮนด์ซอสมาครอบครองด้วยพละกำลังของตนเอง บางทีอาจเป็นแค่คำปรารถนาของข้าเท่านั้นก็ได้ แต่ข้าตั้งความหวังไว้กับอนาคตเช่นนั้น จึงเรียกเจ้ามาในภารกิจนี้ด้วย ข้าไม่คิดว่าจะแพ้ นี่เป็นการซ้อมเพื่ออนาคต เอาละ รับดาบไปซะ รู้สึกได้ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังเอ่อล้นออกมาเลยครับ รอยเท้าจำนวนมาก กะแล้ว กองทัพจักรวรรดิเข้าไปในเกรฟก่อนแล้ว เลี่ยงการต่อสู้เท่าที่จะทำได้ และมุ่งไปที่ยอดเกรฟตอนข้ารับใช้ของข้า แสดงว่ามัตโตเลนไปกับอีกหลายคนมุ่งหน้าไปที่เกฟมานสินะ ได้ยินว่าร่วมเดินทางไปกับผู้กล้ามินซา ผู้ชายที่ผนึกเทพมารเอาไว้ในอดีต แล้วก็พรรคพวกที่เป็นผู้ชาย แล้วมีเด็กนั่นไปด้วยที่หัวทองทองหน้าเหมือนผู้หญิง อันเบิร์ตอะไรนั่นน่ะ เหมือนจะเป็นคนที่มินซาระบุให้ร่วมไปด้วยเลย เรื่องนั้นน่ะ ช่วยเล่าให้ฟังละเอียดกว่านี้ได้หรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่เวทีแห่งการคืนชีพของท่านซารุอิน พวกแกเองก็ช่างเหมาะสมที่จะเป็นการสักการะในพิธีคืนชีพของท่านซารุอินด้วย Triangle Formation ตอนสักวันจะเป็นนักดาบที่ยิ่งใหญ่ โอ้ ไม่น่าเชื่อ ถ้าเป็นแบบนี้จะถูกท่านซารุอินดูดกลืน อย่างน้อยต้องเอาพลังงานไปให้ท่านซารุอิน นายนี่มันสุดยอดไปเลย แค่แป๊บเดียวก็สามารถใช้ท่ากับเวทมนต์ของพวกข้าได้แล้ว นั่นเป็นเพราะการสอนแบบเข้าใจได้ง่ายของทุกคนต่างหากล่ะครับ จิตใจที่รับการสั่งสอนอย่างว่าง่ายเองก็ทำให้เข้าใจได้รวดเร็ว และเจ้าเองก็มีความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะก้าวข้ามแม้ว่าจะมีความลำบากหรือโชคชะตาอันน่าเศร้าถาโถมเข้ามาก็ตาม หลังจากนี้การพบพานและการจากลาจะช่วยทำให้เจ้าเติบโตยิ่งขึ้นอีกแน่ เจ้ายังสามารถพัฒนาไปได้อีก ครับ ผมจะจดจำคำพูดของท่านมินซา และจะพยายามเดินหน้าต่อไปให้ได้ จะ1ก้าวหรือครึ่งก้าวก็จะทำให้ได้ครับ เฮ้ย ออยเกน แกตั้งใจจะลอกคำพูดของท่านมินซาเมื่อกี้มาใช่ไหม ครั้งเดียวไม่พอยังจะเล่นตัวอีก2รอบเลย เองนี่ยอมไม่ได้เลยเว้ย ญาติดีกันจนถึงขั้นทะเลาะกัน จะพูดแล้วมองอยู่แบบนี้ไม่ได้สิ อันเบิร์ตมาช่วยข้าห้ามที แข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วสินะ ไม่เลยค่ะ ยังไม่ได้ขี้เล็บของท่านพี่เลย แต่เจ้าก็ยังพัฒนาได้อีก วันที่จะไล่ตามข้าทันคงอีกไม่ไกลแล้วล่ะ ข้อดีที่สุดของเจ้าคือจิตใจอันบริสุทธิ์ที่รับการสั่งสอนของข้าได้อย่างว่าง่าย ถ้าสร้างกำลังใจขึ้นได้โดยไม่สูญเสียมันไปก่อน เจ้าเองก็จะเป็นนักดาบที่ไม่แพ้ท่านผู้กล้าฮาลีดเลยล่ะ ข้าเชื่อเช่นนั้น ท่านพี่ เฮ้ย ทำอะไรอยู่ เหม่ออยู่ได้ เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนี่ ตอนเทพมารคืนชีพ นายท่าน เปิดประตูสิครับ ไม่ว่ายังไงข้าต้องเป็นคนทำสินะ การจะให้ซารุอินทำตามคำสั่งนายท่านจำเป็นต้องเปิดประตูด้วยตัวเองครับ หรือจะให้ข้ารับพลังของซารุอินเสียเอง ต่อไปอะไรจะต้องทำยังไงไอ้เจ้านี่ถึงจะเชื่อฟังข้าได้ล่ะ ไม่อยู่หนีไปแล้วหรือเนี่ยแม็กซิมัส ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ตลอดพันปีมานี่ข้าต้องหวนนึกถึงการต่อสู้กับมินซาขึ้นหลายต่อหลายครั้ง ข้าแค่พ่ายแพ้ครั้งเดียว เทพที่แพ้ให้กับมนุษย์ที่เหมือนขยะนั่น ตลอดพันปีข้าต้องอดทนกับความอับอายนี้มาตลอด แต่มันจะจบลงวันนี้ สูบข้าบริวารจนเข้าใจทุกอย่างแล้ว โลกใบนี้ไม่ใช่โลกของข้า ถ้าเช่นนั้นมันไม่จำเป็นต่อข้าเลย จงแตกสลายไปเสีย นี่ข้าเปิดประตูสู่การดับสูญของโลกไปหรือเนี่ย อนาคตโลกของข้า ไม่สิ ถ้าข้าไม่ได้ปกครองโลกนี้ก็ล่มสลายไปนั่นแหละ ถ้าซารุอินดับสูญข้าก็ยังมีโอกาส ทำไมถึงจะทำร้ายข้า เวทมนต์ทำให้เชื่องคายแล้วหรือ นี่คือพลานุภาพของซารุอินที่มอบพลังให้สัตว์ประหลาด ถึงจะจัดการฝังเจ้าในโลกนี้ได้ แต่บาดแผลของข้ายังไม่หาย การคืนชีพยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี แต่ข้าจะปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้ไม่ได้เช่นกัน ท่านมินซา ดาบครับ อย่างที่คิด ดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้คือสิ่งที่ท่านมินซาเองก็ควรมีไว้ครับ ผมจะเอาชนะและหามาครอบครอง Left Hand Sword ให้ได้ด้วยพลังของตัวเองสักวันครับ มินซา ข้าปรารถนาที่จะได้มาอยู่ในช่วงเวลานี้กับเจ้า ขอให้ข้าได้ทำตามต้องการเถอะ <laughs> เลือดพุ่งพล่านแล้วแฮะ ข้าในเวลาได้ปลดเปลื้องจากภาระหน้าที่ทั้งหมด เป็นแค่อัศวินคนหนึ่ง มายืนอยู่ตรงนี้เท่านั้น เทพมารเอ๋ย ข้าขอบใจที่ทำให้หัวใจของข้าสูบฉีดขึ้น และคงจะต้องกล่าวลากันแล้วล่ะ ซารุอิน ข้าจะจัดการเจ้า ตอนพลังของเทพมาร สำเร็จแล้ว ปราบซาลูอินได้แล้ว จัดการได้แล้วจริงๆนะเหรอ จะบอกว่าเป็นซาลูอินแต่มันก็ดูอ่อนแอเกินนะ นั่นเป็นแค่ภาพมายา มายา ร่างเนื้อมันไม่อยู่ที่เกฟนี้แล้ว ซาลูอินมันตั้งใจทำลายโลกใบนี้ สำหรับคนที่หวังจะคืนชีพในมันดิอัส โลกใบนี้ที่พันธนาการตัวเองเอาไว้ย่อมเป็นอุปสรรคและไม่มีค่าอะไร ทำลายล้าง หมายถึงจะลบโลกใบนี้ออก ไม่ให้เหลือร่องรอยเลยน่ะเหรอ มันมีพลังถึงขั้นนั้นเลยหรือ ตามเทพปกรณัมไซวาเทพทำลายล้างได้ทำลายโลกในบั้นปลายของการต่อสู้กับเหล่าทวยเทพโบราณกาล และซาลูอินก็คือเทพที่ถือกำเนิดขึ้นจากหัวใจสีดำของไซวา และบางทีก็อาจจะมีพลังเทียบเท่ากับไซวาด้วยเหมือนกัน อันเบิร์ต ทันทีที่กลับไปถึงบันกาด อยากให้ช่วยเรียกพรรคพวกมารวมตัวกันหน่อย การจะจัดการกับซาลูอิน พลังของทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในมันติอัส เป็นสิ่งจำเป็น กองซากศพสัตว์ประหลาดนี่ ข้าเป็นคนทำหรือนี่ นี่คือพลังของเครื่องป้องกันจอมมาร ไม่ใช่ พลังแต่เดิมของจอมมาร พลังที่แท้จริงของจอมมารก็ถูกดึงออกมาจากจิตชั่วร้ายของเทพมาร คนที่จะเป็นภาชนะเป็นฝาแฝดคนไหนนะ หรือว่าจะ ฮิฮิก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหอคอยมารซารุอิน พบกับ Nentis RSS Channel Story Event ใหม่ในสัปดาห์ถัดไป ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RSS Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย